สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ก็เราแวะมาเที่ยววัดบริเวณฝั่งแม่น้ำมูลค่ะ อยู่ที่อำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ชื่อวัดก็คือวัดป่าปากโดมค่ะ ที่นี่มีรูปปั้นพญานาคนะคะ ซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมที่สวยงามมาก แล้วก็มีความวิจิตรค่ะ ที่ตั้งของวัดนะคะอยู่ตำบลโพไซค่ะ ก็ทำเลที่ตั้งนั้นติดกับแม่น้ำนะคะ ที่เรามองเห็นไกลๆนั้นนะคะ ก็เป็นแม่น้ำมูลค่ะ จุดนั้นเราสามารถเข้าไปให้อาหารปลาได้นะคะ จะมีปลาเยอะแยะมากมายเลยค่ะ อยู่บริเวณนั้น ที่มาของชื่อนะคะ วันนี้ตั้งอยู่บริเวณลำโดมนะคะ และมีน้ำมาไหลมาบรรจบกันเป็นแม่น้ำมูลและไหลออกสู่แม่น้ำโขง จึงเป็นที่มาของชื่อวัดค่ะ มีการสร้างรูปปั้นพญาธนมูลนาคราชค่ะ โดยพระอาจารย์วิเชียรจันทสาโรนะคะ เจ้าเจ้าอาวาสวัดป่าปากโดมค่ะ เชื่อกันว่ารูปปั้นพญานาคดังกล่าวนะคะ เกิดจากนิมิต จึงได้จัดสร้างขึ้นมานะคะ ที่วัดนะคะก็มีถ้ำนะคะ ถ้าเราเดินไปเรื่อยๆลอดไปนะคะ อีกฝั่งก็จะโผล่ไปที่แม่น้ำที่เราจะสามารถให้อาหารปลาได้นั่นเองค่ะ จุดนี้ค่ะ ผ่านมาอำเภอพิบูลมังสาหารนะคะ ก็แวะมาไหว้พระที่นี่ได้ ทางเข้าก็สะดวกสบายนะคะ รถมาถึงและไม่มีบันไดนะคะ ผู้สูงอายุสามารถเดินได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ